ในขณะเดียวกันวันนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าเจอรถตู้ของทักษิณชินวัตรนะครับหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้ามีความเคลื่อนไหวนะครับมีความเคลื่อนไหว ประมาณว่ามีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าคุณหญิงพจมานและครอบครัวจะเข้ามารับประทานอาหารที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อหารือประเด็นต่างๆโดยเฉพาะวันที่ 18 มิถุนายนที่อัยการนัดนำตัวส่งทักษิณนะครับไปที่ศาลข้อหามาตรา 112 บ่ายวันนี้มีรถตู้เบนซ์สีดำนะครับรถตู้เบนซ์สีดำ ซึ่งเป็นรถส่วนตัวของทักษิณ นี่ท่านผู้ชมฮะพศ 1414 นะฮะ ทักษิณจะใช้คันนี้เดินทางลงพื้นที่
อืม
โดยด้านข้างปิดม่าน ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ แต่แน่นอนว่าเขาก็คิดว่าทักษิณต้องอยู่ข้างใน
อ่า
คนขับรถคงจะไม่ใช้คนขับรถของคุณทักษิณคงไม่ใช้รถคันนี้ไปซื้อข้าวผัดหรือว่าไปซื้อผัดไทยหน้าปากซอยแน่นะฮะเมื่อรถคันนี้ออกมาเนี่ยคุณทักษิณต้องอยู่บนนั้นต้องอยู่ในนั้นนะครับ
อืม
นี่ฮะแล้วก็สื่อต่างประเทศนะครับ สื่อต่างประเทศเขาไปเจอคุณทักษิณ นะครับที่ร้านนวดสปา ย่านเพลินจิตนะครับ เขาไปเจอคุณทักษิณนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมฮะ
ท่านปกติมานวดหน้าหรือว่าทำเล็บที่นี่
นี่เดี๋ยว ฟังซุ้มเสียงสักหน่อยหนึ่งนะฮะ
มานวดตัว
ว่าตอบอะไรบ้างพอจะตอบอะไรได้บ้าง
โควิดหายเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
หายแล้วครับ
นี่โควิดหายเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
หายแล้วครับ
อ๋อ ถ้าท่านปกติมานวดหน้าหรือว่าทำเล็บที่นี่บ่อยไหม
มานวดตัว คือมาเมื่อ ตอนเปิดใหม่ๆแล้วก็พอดี
อืม
ตอนไปอยู่เมืองนอกก็เลยไม่ได้มา
อืม ค่ะพอดีค่ะค่ะท่านหนูขออนุญาตถามเรื่องการเมืองนิดนึงว่าท่านพร้อมไหมคะวันที่18มิถุนายน
อ๋อไม่ ยังไม่พูดอีก
โอเคโอเคไม่เป็นไรขอบคุณค่ะโควิดหายเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ไม่พูด
หายแล้วครับ
นะฮะนักข่าวยิงตรงเลยฮะ
ท่าน
อืม
เมื่อรู้ว่าเอาละโควิดหายแล้วเอาละ
ปกติมานวดหน้าหรือว่าทำเล็บที่
เออ
โควิดหายแล้วนะฮะ
มานวดตัว
เพราะเป็นโควิด
คือ มาเมื่อ
29 พฤษภาคม
ตอนเปิดใหม่
นะฮะ เมื่อโควิดหายแล้วก็ถามเลย
ๆไปอยู่เมืองนอก
18 มิถุนายนนี้
ไปไหม
จะไปไหม
ค่ะ
ท่านก็คุณทักษิณบอกไม่พูด
ท่านหนูขออนุญาตถามเรื่องการเมืองนิดนึงว่าท่านพร้อมไหมคะวันที่ 18 มิถุนายน
นะฮะ ไม่ให้สัมภาษณ์นะครับ ไม่ให้สัมภาษณ์
อ๋อ
ก็ยังไม่รู้นะฮะ
ยังไม่พูดอีก
โอเคโอเคไม่เป็นไรขอบคุณค่ะโควิดหายเรียบร้อยแล้ว
ก็ นี่ฮะ ผายมือแล้วบอกว่ายังไม่พูดดีกว่า
อืม
ยังไม่พูดดีกว่า
ท่านปกติมานวดหน้าหรือว่าทำเล็บที่นี่บ่อย
ท่านผู้ชมฮะฉะนั้นจับตาดูโดยเฉพาะ
มานวดตัว
อาทิตย์หน้าเป็นต้นไป
คือมาเมื่อ
เดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนแห่งความ
ตอนเปิด
ร้อนรุ่มเลยนะฮะ
แล้วก็พอดี
วันที่ 10 มิถุนายนครบกำหนด
อยู่เมืองนอก ก็เลยไม่ได้
15 วันที่ท่านนายกเศรษฐา
ค่ะพอดี ท่านขออนุญาตถามเรื่องการเมืองนิดนึงว่าท่านพร้อม
จะยื่นคำชี้แจงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ วันที่ 12 มิถุนายนก็ฟังศาลรัฐธรรมนูญ จะชี้ไปถึงทิศทางคดียุบพรรคก้าวไกล
อืม
ว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็วันที่ 18 จะไปอีกอังคารหนึ่งเลยนะฮะ 18 มิถุนายนก็มารอลุ้นกันว่าทักษิณจะไปอัยการสูงสุดหรือไม่ นะครับจะไปอัยการสูงสุดหรือไม่นะครับก็เข้าใจว่าคงจะได้ปรึกษาหารือกับคุณวิษณุเครืองามแล้วด้วยนะครับเพราะท่านก็บอกไว้ตั้งแต่วันแรกๆแล้วว่าแม้ว่าท่านจะไม่ได้มาดูเรื่องนี้นะฮะแต่ว่าโดยเท่าที่เห็นเนี่ยนะฮะ คดี 112 ถ้าเกิดผู้ต้องหาไม่หนี แล้วก็ไปรับทราบข้อกล่าวหานะฮะชั้นอัยการก็ดีหรือว่าชั้นศาลก็ดีศาลมักจะให้ประกันตัว นะศาลมักจะให้ประกันตัวนะฮะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าคุณทักษิณวันที่18ไปนะครับศาลให้ประกันตัวแน่นอน
ถ้าไปนะ
อันนี้บางอาจเลยบางอาจแบบ
<laughs>
บางอาจคาดการณ์เหมือนกับเก่งผลฟุตบอลเลย ผมเดาว่าศาลให้ประกันตัวแน่นอนถ้าไปนะฮะ
เออ
แต่ถ้าเกิดวันนั้น ถ้าเกิดวันที่18มิถุนายนไม่ไปอีกนะฮะไม่รู้เป็นอะไรเพราะคุณทักษิณก็อมโรคเอาไว้เยอะไง4โรคไงใช่ไหมเราก็ไม่รู้โรคไหนจะแพร่งพรายออกมาอีกหรือเปล่านะฮะ
ใช่
นี่ถ้าวันที่18มิถุนายนนะทักษิณไม่ไปที่อัยการสูงสุดนะท่านผู้ชมฮะ
ยัง
เรื่องใหญ่มากๆอันนี้เรื่องใหญ่มากๆเลย รับรองเลยนะฮะ แสดงว่าคุณทักษิณจะต้องมี
จะมีข้ออ้างอะไรอีกเหรอ
เส้นสนกลในข่าวมาบอก
ว่า
ว่าอย่าไป
เออ
อย่าไปนะฮะคือถ้าทักษิณไปต้องมั่นใจ 100% ว่าไปแล้วได้กลับมานอนบ้าน ใช่ไหม ไปแล้วได้กลับมานอนบ้าน
เพราะอัยการเขาสั่งฟ้อง
นี่ฮะ ใช่ อัยการนำตัวไปส่งศาลไงใช่ไหมทีนี้เนี่ยอัยการนำตัวไปส่งศาลเสร็จปุ๊บอัยการก็จบแล้ว เป็นหน้าที่ของศาลแล้ว
ใช่ เป็นหน้าที่ของศาลแล้ว
เป็นหน้าที่ของศาลแล้วทีนี้คุณทักษิณก็ต้องวัดใจอ่ะวัดใจศาลนะฮะ นี่ท่านผู้ชมฮะ ก็มารอดูกันตอนนี้สนนราคาเนี่ยให้ทักษิณไปสูงกว่า ให้ทักษิณปรากฏตัววันที่18นี้สูงกว่านะฮะ
ก็ติดตามดูนะฮะ ไม่น่าจะหนีอีกแล้วนะใช่ไหมโอ้โห
ไม่หนีแล้วฮะ
17 ปีน่าจะเข็ดแล้วนะ
อย่างวันนี้การปรากฏตัวที่สภาเนี่ยก็ชัดเจนแล้วฮะว่าข่าวลือที่บอกว่าโอ้ยทักษิณหนีไปนู่นหนีไปไม่จริงแล้วฮะ ไม่หนีแล้วฮะ
ครับ
ยังอีกไกลนะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เหนือความคาดหมาย หลังการประชุมกกต.นะฮะ เราก็มาลุ้นกันว่าเอ๊ะวันนี้กกต.มีการประชุมกันแล้วมาจับตาดูว่าที่สุดแล้วเขาจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนการเลือกสวซึ่งระดับอำเภอกำลังจะเริ่มวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับ9 มิถุนายนหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องไว้พิจารณาว่าการเลือกสวครั้งนี้ระเบียบนั้นมันชอบหรือไม่ชอบแต่ศาลไม่ได้สั่งคุ้มครองชั่วคราวก็คือยังดำเนินหน้าต่อไปได้แต่ข่าวที่ออกมาเมื่อวานนี้เหมือนกับว่า มาลุ้นว่ากกต.จะชะลอเอาไว้ก่อนหรือระงับไว้ก่อนหรือเปล่าเพราะถ้าหากว่า เลือกจัดให้มีการเลือกไปแล้วปรากฏว่า ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่ามันขัดกับรัฐธรรมนูญ
อืม
อันนี้เรื่องใหญ่
อืม
เท่ากับการเลือกจะต้องเป็นโมฆะ หลายฝ่ายก่อนหน้านี้ก็เกรงกันว่า ทางฝั่งกกต.น่าจะเลื่อน
อืม
ปรากฏว่าวันนี้ นะฮะ กกต.หลังการประชุมนะฮะบอกว่าที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะ กกต.มีมติเป็นเอกฉันท์ไม่เลื่อนการเลือกสวนะฮะเนื่องจากยังไม่มีเหตุจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะทำให้การเลือกสวต้องเลื่อนออกไป และหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขัดหรือแย้งกกต.ก็ต้องปฏิบัติตาม ไม่หวั่นหากมีคนไปยื่นร้องให้การเลือกสวเป็นโมฆะ เพราะที่กกต.ดำเนินการอยู่จนถึงทุกวันนี้เป็นการดำเนินการตามกฎหมายที่กำหนดไว้ชัดเจน ยืนยันว่ากกต.ไม่ได้ปฏิบัติต่างจากที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ นี่นะฮะเพราะว่ามีคนไปร้อง ให้ศาลรัฐธรรมนูญที่สุดแล้วก็มีมติรับวินิจฉัยใน4มาตรา ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวที่เกี่ยวข้องกับวิธีการเลือกสวว่าขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา107หรือไม่
อืม
ที่สุดแล้วก็ไม่เลื่อนนะครับ นี่นะฮะ
เรื่องที่ศาลปกครองส่งไปพิจารณาเราก็ได้นำมาวิเคราะห์นะครับ ด้วยเหตุผลรวมๆนะครับ ประเด็นแรกก็คือศาลยังบอก
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ